สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jubjangch evagamer Mikey แล้วก็zbingz
อู้
ครั้งนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Malum นะคะ
เฮ้ยมาลำเหรอ
เฮ้ย
เพลงอะไรเพลงอะไร
เตรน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 
มารำมารำมาพรึ
ไม่ใช่
เตรน
มันคนละแนวกันเลยวะ
อันคนละร
คือจะบอกว่า เกมนี้เนี่ยตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เล่นกันไปแล้วนะคะพี่แป้งก็ได้ไลฟ์ไปแล้วด้วยเนาะแต่ว่า
ใช่
คือผู้พัฒนาเนี่ยเขามีการอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นแผนที่ใหม่เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีประวัติก็คือ ตอนแรกอะมันเป็นบ้านคนตอนนี้
อืม
อืม
มันก็เป็นบ้านคนอยู่ค่ะ
อ้าว
อ้าว
กูกลับบ้านแล้ววกรถก่อนเนี่ยเลยใครวกรถใครเป็นคนขับ
เขาบอกว่ามันมีปีศาจอาศัยอยู่ในบ้านนี้มันเปลี่ยนพื้นที่ของบ้านเนี่ยจากที่เคยสงบสุขอะให้กลายเป็นบ้านแห่งความมืดแล้วก็ไม่เคยมีใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้บ้านหลังนี้มีคนตายแบบประมาณเกือบ100คนได้แล้วอะพี่
อ่า
ย่า
เราไม่รู้ด้วยนะว่าศพข้างในบ้านเนี่ยเขาจะจัดการไปหมดหรือยังเพราะว่าใครเข้าไปเนี่ยจะไม่ได้ออกมาเลย
ำโอ้โห
โอ้
บ้านหลังมดเนี่ยเกือบ100 คน เยอะไปหรือเปล่า
ตายขนาดนี้
บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเล็กเลยนะอะ
เกิดมาอะไร
อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ผีตัวนั้นที่อาศัยอยู่ในบ้านมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
เออเตรียมข้าวสารเสกมาเนี่ย
ไป ขับไปเลยครับผม
ไปครับ
แต่เราจะรอดใช่ไหมพี่เราจะรอดใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าใครที่เข้าไปก็คือจะไม่ได้ออกมาอีกเลยนะ
รอดสิครับมันจะไม่รอดได้ยังไงครับผมพวกเรานี่มืออาชีพทางด้านการปราบผี
ไอ้ยะ
โอเคโอเคโอเคเลิกก็ได้ไป
วู้
Let's go
go
พี่เขาบอกว่าบ้านที่เรามาเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ก็เราบอกเลยว่าบ้านหลังนี้มันมีตำนานน่ะเขาบอกว่ามันมีปราสาทปีศาจอาศัยอยู่ในบ้านหลังเนี้ยพี่
มีใครกรีด ไป
เฮ้ยฉันว่ามันไม่น่าจะเป็นปีศาจนะน่าจะเป็นฆาตกร
ปีศาจอะไร
ปีศาจอะไรอ่ะ
มากกว่า
ยังก็ไม่รู้อะ
ดูจากทรงแล้วด้านบนมันมีเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินมาอยู่อะเดี๋ยวฉันขอ
ใครอะครับ
สำรวจรอบๆบ้านเฮ้ย
สัญลักษณ์เลขสี่ข้างล่างเจอสัญลักษณ์เลขสี่อันนึง
เฮ้ย ทุกคนมีเสียงหายใจอยู่ตรงบันไดด้วย
พี่ขึ้นไหมอะ
พี่ไม่ขึ้นแน่
มันเขาหายใจก็
พี่ขอสำรวจด้านล่างแล้วกัน
หอมมาก
หายใจรวยริน
นี่ไงตามมาเดี๋ยวแจงเปิดเองแจงเปิดเอง
โอเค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 
ตามมาตามมา
ใจเย็นๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเขาอยู่ไหนอะ
มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
เออไม่เห็นจะมีอะไรเลยคิดไปเองเฮ้ยพี่อยู่นี่
มีอะไรไหม
อ๋อโอเคโอเค
ใช้วิธีปราบผีอยู่นี่
เฮ้ยตรงนี้ศพเต็มเลยอะมีทีกับหัวเลขสี่กับทีกับหัว
อุ้ย
Help me
คือผีกับด้านกับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูเลยปิดประตูเลย
คุณปิดทำไม
ไม่ใครเปิด
ไปอะ
คุณปิดทำไม
เฮ้ย
ไม่อะไรอะมันไม่มาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมีอะไรมา
ไม่มีอะไรป้องกันตัวด้วย
เดี๋ยวนะ ฉันเหมือนเห็นสัญลักษณ์อะไรตรงนี้ด้วยเฮ้ยนี่ไง มีรูปตัวทีกับหัวแล้วเป็นจุดๆ
ใช่ ข้างล่างเป็นเลขสี่พี่
เท่ากับว่า ตอนนี้เรามีเลข4ตัวทีจะเป็นอูซ่าได้นะครับ แล้วก็
อืม
เดี๋ยวนะอาจจะเป็นไฮดราก็ได้
Okay.
โอ้เฮลไฮด้า
เราต้องหาทางหาสัญลักษณ์อีกหนึ่งอย่าง หูยแต่ว่าศพพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเลยเนาะ
เออ
นั่นน่ะดิ
เพราะว่ามีเตียงเยอะมากเลยอะ
บ้าเขาอาจจะเป็นโฮมสเตย์ก็ได้
งั้นโอ้โหนอนกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่น่าใช่แล้ว
นอนกันเป็นฝูง
ตัวเขาเนี่ยใหญ่นะ
โดนห่อศพขนาดนี้
ตัวเขาใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยเสียงฝีเท้าหายไปแล้วฉันว่าตอนนี้ปลอดภัยนะ
ใช่ใช่ลอง
เฮ้ย
ฉันได้มาสองอันนะทองกับหนังสือ
ไม่มีอะไร อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
อะไรอะอะไรอะ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
ไม่รู้มีห้องอยู่ตรงนี้เฮ้ยห้องมันล็อกใครมีกุญแจ
ไม่มี
จุ๊บแจงจุ๊บแจงพี่เจอถ่านไฟฉายด้วยตรงเนี้ย
ผม
พี่เก็บเลยพี่เก็บเลย
มันมาแล้ว
ว้าย อุ๊ย
เฮ้ยผมเจอตัวเอ็ม
โอ๊ยฉันมองไม่เห็นเปิดประตูให้หน่อย
ต้องแฟดต้องแฟด
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิด
ปิดปิด
เฮ้ย
W W ไอยตัว M ตัว M
โอเคโอเค ตอนนี้ flashlight ฉันกำลังทำการ
ชิบหาย
boost อยู่อ่ะนี่ฉันเจอถ่านไฟฉายอีกอันนึง เก็บไว้ใช้ป้องกันตัวก่อนเลย
ยังเก็บยังเก็บ
มันมาทางผม มันมาทางผม
เป็นผีอะไรพี่แต่แจงดูให้แจงมี
มีตัว
flashlight อยู่
โอเคตอนนี้เราค้นพบแล้วว่าผีตัวนี้คือประเภทไฮดราครับผม
เอาไปเปิดให้หน่อย
เฮ้ย
โอ้ต้องการอะไรมั้งครับ
สิ่งที่เราต้องทำพิธีเนี่ยจะต้องใช้คริสตัลใช้ทองหนังสือกะโหลกและไข่
อ่ะใครอยู่นี่
ทองกับหนังสืออยู่ตรงแท่นพิธีนะครับ
โอ้
งั้น
แป๊บนึงนะ เฮ้ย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 
เฮ้ย บ้านะมันไปแล้วจุ๊บแจงไม่มีทางที่มันจะอยู่ตรง
อะไรอะ
พี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี้หรอก จะเอ๋
พี่แน่ใจเหรอพี่ใจเย็น
อุ้ย
เนี่ย
ก่อนนะเดี๋ยวพี่ตายนะ
จะเอ๋
พี่แป้ง
อะไรจุ๊บแจง
มันอยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันได
ไม่อยู่
แล้ว เอาไงดีเราจะขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่าง
แป๊บนึงแต่ขอดูก่อนว่าตำแหน่งวางมันต้องเป็นยังไงโอเคไข่วางขวาล่าง
ไม่ใช่เราเอาไปวางไว้ตรงนู้นแหละแล้วให้ต้นไม้เรียงให้
เอางี้
โอเคโอเค
พี่จะออกไปก่อนคนแรกแล้วจากนั้นพี่จะฉายแฟลชแล้วทุกคนวิ่งตามมา
เดี๋ยวก่อน โอเคพี่มีแฟลชใช่ไหม
มี
โอเคไปไปไป
ฮึบ เฮ้ยจ้าไป
สวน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 
ด่วน
สวดแล้วสวดแล้ว
ทองหนังสือวางแล้วหนังสือวางแล้วคิดตันวาง
เฮ้ยเขา
เฮ้ยเหมือนมันเมาแฟลชมันเมาแฟลชมันเต้นใหญ่เลย
นี่เออเขายืนโอ้โหเต้นไมเคิลแจ็คสัน
ดึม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  ดึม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 
เยอะเยอะเอ๊ะเอ๊ะ
ข้างบนเราขึ้นยัง
โยไป โยไป
ยัง
โยโยเฮ้ยมันยังมองเราไม่เห็น
เฮ้ยเราวิ่งสวนเลยไหม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันยังไม่ล่าเฮ้ยเฮ้ย
มันล่าแล้วเนี่ยมันเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
มันล่าแล้ว เข้าห้องเข้าห้องมา
เฮ้ยเฮ้ยมันล่าจริงมันล่าจริง
มันเปิดประตูเป็นเปล่ามันเปิดประตูเป็นเปล่า
วิ่ง
ไม่รู้
ฮัลโหล
เห็นไหม
เอาจะเปิดมาทำไม
ว้ายว้าย พี่ไว้
คุณจะเปิดทำไม
นายโดนเลิกคบอ่ะ
โอ้ยต้องมาเขืออะไรอะ
ไม่ดูไงว่ามันเปิดเป็นไหม
นี่ถ้ากับว่า
เฮ้ยเปิดเป็นเหรอ
เฮ้ย
เปิดเป็นเอาออกเร็ว
โอ้ยอ อกไงอะ
ชิบหายไป
ลงชั้นล่างลงชั้นล่างลงชั้นล่างพี่
ชั้นล่าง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 น่าจะมีถ่านไฟฉายอยู่นะ
ครบทันไปใช้ตะกบจุดใต้จุดครบ
เออ
เฮ้ยเจอคิตตันเจอคิตตันอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
ทำไมตกใจเลยวะ
แกเอาไปเลย
เจอผี
พี่ไม้โดนแล้วเหรอ
มันมีอยู่แล้วล่ะผีอ่ะ
ผมเก็บกระโหลกมาแล้วอยู่ข้างบนอ่ะห้องมีงูเต็มหมดเลยอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนไหมจุ๊บแจง
พวกคุณขึ้นมาแล้วมันหยองขวัญ
เฮ้ยฉันจะขึ้นก็ได้แต่นายต้องลอยปีศาจนั้นไปก่อนตอนนี้พวกเราไม่มี flashlight
ฉันรอยังไงก่อน
เฮ้ยพี่ออกมาก่อนมันอยู่ใกล้ๆพี่แป้ง
ว้าย
เฮ้ยผมมี flashlight นะ
จริงเหรอ
ใช่
คิตตันซ้าย
จุ๊บแจงพี่กิตมี
ฮะ
flashlight
พี่กิตดำดิพี่
พี่กิตไป นำเลย
แจงวางคิตตันก่อนพาแจงวางคิตตันก่อนคิตตันซ้ายคิตตันซ้าย
ได้
เฮ้ยมาอยู่ห้องขวาห้องซ้ายมือ
เฮ้ยงั้นแจงไปวิ่งไปก่อนแป๊บนึง
ไม่
คิตตันซ้าย
วางเร็วจุ๊บแจงวาง
เหลืออีกอันเดียวก็เนี่ยพี่เหลืออีกอันเดียว
เหลืออะไร
อะไรอีกอันนึงคืออะไรอะ
เฮ้ย potion หรือเปล่า
กะโหลกใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่หนังสือ
หนังสือว่างแล้วนี่
หนังสืออยู่นี่
หนังสือเดี๋ยวนะ
เร็วๆมันมากันเข้ามาใกล้แล้ว
ตอนนี้สิ่งที่เราขาดคือทอง
ทองวางแล้ว
ทอง
ทองอยู่นี่ทองอยู่นี่
มันมาแล้ว
กะโหลกคุณขาดกะโหลก
เร็วหนังสือ กะโหลกกะโหลกกะโหลกเราต้องขึ้นไปดูข้างบน
กะโหลกอยู่ที่ผมอยู่ข้างบน
ตอนนี้
เอา
แรงแจงอะ
หนูว่าเราผ่านไม่ได้ไป
วิ่ง
ไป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 
โอ้ยฉันวิ่งไม่ไหว
วิ่งได้แค่นี้เหรอ
ฉันวิ่งไม่ได้แล้ว
ตอนนี้มันเมาอยู่
ทำไมขึ้นมาทำไรอ่ะ
เอากะโหลกไง
โอ้โห
เธอจะดูห้องที่มีงูไหม
อุ้ย ห้องที่มีงูออกมาดื้อ
เอ้ยพี่เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเจ๊ปิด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 
มันมาเข้ามาปิดประตูปิดประตู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้งู
อุ้ย แล้วเราจะรอดเหรอ
แล้ว
โอ้โห
แล้วเรามีงูเยอะขนาดนี้
คุณจะเข้ามาห้อง
เสียวเสียวขา
โอ้ย
เจ้าตัวนั้นมันทำพิธีเรียกงูออกมา
เฮ้ยผมถามก่อนมีแฟลชไหม
มีอยู่สอง
ฉันมีหนึ่งแฟดฉันมีหนึ่งแฟด
ยังไม่มีแล้ว
โอเค
เหมือนมันเดินเข้ามาใกล้ตื้อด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 ื้อ
บ้า มันไม่กล้าเปิดประตูเข้ามาหรอกพวกนายคิดมาก
มันกลัวงูใช่ไหม
พี่ มันเหลือกะโหลกอีกแค่อันเดียวอะ
อืม
เราวางตำแหน่งกันถูกแล้วใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวฉันขอดูให้นะว่ามันเข้ามาหรือเปล่า โอเคตอนนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย คุณรีบไปเถอะผมไม่ไหวกับห้องนี้มาก
ไป
คุณกลัวใช่ไหม
วางตำแหน่งกันถูกปะเนี่ย
โอ้ย พวกนายนี่ขี้กลัวจริงๆเลย หวัดดีครับพี่หวัดดีครับดูดิตอนถ้าสมมุติว่าเราไม่ ถ้าเกิดว่ามันไม่คำรามอ่ะมันจะไม่กัดเราเฮ้ยมันมีสิวที่ตูดด้วย
มันคำรามแล้ว
เฮ้ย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 
คุณเอาไง
พี่แป้งพี่แป้ง
มีล่อ
วายวาย
จุ๊บแจงไปวางจุ๊บแจงวางจุ๊บแจงวางแล้ว
เอ้า
เฮ้ยวางถูกเหรอผิดนี่ยังไม่เห็นนั่นเลย
วางผิดวางวางผิดวางผิด
ผิดผิด หนังสือขวาหนังสือขวา พี่ไม้หนังสือขวา
หนังสือขวาก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ด้านซ้าย
พี่กิ๊ฟ
แป้ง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 หัน เออ
พี่ไม้หนังสือ
ช่วยหนู
ด้านซ้าย
ไม่ใช่หนังสือขวากะโหลกมันต้องขวา
โก
เฮ้ยเร็วๆหน่อยตอนนี้มัน
ใครวางผิดเนี่ย
กระโหลกซ้ายกระโหลกซ้ายเออ
มาแล้วมันมาแล้ว เออฉัน
เออมาดิ
ก่อน
โอเค
วู้ฮู้
อ้วง
ไม่ผี นี
อืม
่
ยังไง
อืม
ยังไงสิ
อืม
ยิงเข้าไปที่พุงเอ้ย
โอ
เออ
เอ้ยสล้าย
เดินแกว่งปืนเดินแกว่งปืนเดินแกว่งปืน
กวักปืนเอ้ย
เออ
โถ่เอ้ยกระจอกกระจอกกระจอก
เอ้ย โอ้โห
วู้ฮู
ไฟแล้วแป๊บ
้
โอ้โหอย่างง่ายบอกแล้วว่า easy
จอกๆนะ
โอ้โห
easy มากๆอะครับ
นี่ขนาดเลือกด่านที่แบบโหดสุดไปนะ Insane น่ะมันยังได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่แล้วตัวเกมนะคะเขายังบอกอีกนะว่าผู้พัฒนาเนี่ยกำลังซุ่มทำผีตัวใหม่ที่น่ากลัวกว่านี้และ map ใหม่ด้วย
โอ
เฮ้ย
แบบอะไรอ่ะเป็นผีอะไรอ่ะพี่
้
เฮ้ยรู้สึกว่าจะเป็นผีที่เซ็กซี่มากๆด้วยนะ
เออ
เฮ้
ผีผู้หญิงเซ็กซี่
ยพี่กิตชอบ
อ้าว
แน
เฮ้ย
่
ได้อ่ะ
ตะกี้วิ่งใส่ผีเลยคนนี้
เอ้ยผมนี่เอาปืนยัดเลยอ่ะ
ยัดอะไรอะไรด้วย
เอ้ยวาย
ยัดหน้าไงยัดหน้าให้ตายไงให้
อ๋อโอเค
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะเล่นให้ดูนะคะตอนที่ตัวเกมมีการอัปเดตเข้ามาอีกครั้งแล้วเนาะส่วนครั้งนี้เนี่ยพวกเรา4คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตาย
Subscribe ด้วยนะคะและถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันเลยเนาะส่วนครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับผม
บ๊ายบาย
ย จุ๊บ
รุม